สบายดีเนาะในคลิปนี้ครับเจ้าจิมาต่อเนาะจากตอนที่แล้วเขาได้เียนการลองโพสยกบ้านโพสต์ข่าวต่ตางๆให้นักศึกษาในทราบเนาะว่าเามีกิจ,จรกรรมยังอยู่ในห้องนี้เขาสมารถีิวจะโพสส่งให้แจ้งเตือนให้นักศึกษาหูเนาะมาในคลิปนี้ครับเจ้าจะพาไปลองสร้างบท สอบเส้งหรือบทถามตอบต่างๆเนาะอันดับแรกเลยเนาะอันดับที่มิดก็คือเขาที่ไม่บวกเนาะมันจะมีคำว,ว่าสร้าง quick เนะาะถ้าภาษาอังกฤษก็ create q u i c เนาะ quick มันจะมีคำว,ว่า load เนาะอันนี้โ o a d พวกประกาศข่าวต่างๆเนะประกาศแจการส่วนตุ่มก็คือโ o a d q u i c ที่เขาได้สร้างไว้มาก่อนเนาะในที่นี้เขาอยังบ่มีคำาถามหรือว่าบ่มีบ่มีบทเส้นยังเือเนาะเขาก็กดที่ว่าสร้างก่อน กดปุ๊บเอาอไปรอท่าเนาะในที่นี้เราใส่หัวข้อหัวข้อบทเส้นเนาะจะย่างว่า,วากวดกาซะเนาะกวดกาวิซาสรางเว็บเนาะนึ่งซะแล้วเขาก็ใส่เนื้อในต่างๆอยู่ในด้านลุ่มเนาะก็คือคำอธิบายหรือคำสั่ง บดน,นี้มาเบิงมาเบิงคอทีดิองเนาะก็คือเป็นคำทามคำท่ามเนี่ยเขาเลือกได้เนาะมันจะมีคำทามแบบปลาในแบบทึกพิษเนาะหรือว่าแบบ two of f นะแบบปลาในและแบบเคียนคำตอบสันส้นๆเนาะแล้วก็แบบเติมซองว่างจับคู่อย่างปลาในอย่างเนาะเขาสามารถเลือกได้เนาะตัวอย่างข้าพเจ้าจะเลือกตัวที่หนึ่งเป็น two of f o r เนาะหรือว่าทึกหรือพิษเห แต่ยงว่า HTML man ภาษาโปรแกรมมิ่งหรือบอเนาะอันนี้ก็เป็นคำท่ามที่ว่าสามารถตอบว่าชุกหรือพิษเนาะวันนี้เนาะเขาก็มาเลือกคำตอบที่ว่าชุกเนาะกำหนดคำตอบที่ว่าชุกในที่นี้ภาษา HTML แมนภาษาโปรแกรมมิ่งหรือบอ ข้าพเจ้าคาตอบที่ทึกก็คือว่าพิษเนาะมันบูแมนภาษาโปรแกรมมิง่งมันเป็นภาษาม์กอัพแลงเก็ตเนาะเขาก็เลือกคําตอบที่ว่าทึกแล้วกาหนดคะแนนตัวอย่างว่าถ้าว่านักเรียนตอบทึกคอนี้เขาใช้จักคะแนนเนาะอันนี้ก็ดีฟอ์ก็จะเป็นหนึ่งเนาะหนึ่งคะแนนเขาก็เลือกแล้วแต่เขาจะกำหนดเนาะว่าหนึ่งคะแนนหรือว่าสองคะแนนอันนี้ก็จะเป็นการจบการสร้างคาถามแบบที่หนึ่งเนาะก็คือแบบทึกหรือพิษวันนี้เขาก็มา add อีกเนาะ add new question เนาะ แอดคำถามใหม่คำถามที่ซ้องออกอะเลือกแบบไม่ก็ได้เนาะตัวอย่างข้าพเจ้าจะเลือกแบบปลาไนเนาะแบบปลาไนแล้วก็ตั้งซื้อคำถามอยู่นี่เนาะ html ม,นะมีจ javascript เนาะมีจ j a v a s c r i p น html มีจ j a v a s c r i p นมนะีจ j a v a s c r i p นเนาะอันนี้เราสามารถ สร้างเป็นปลาไนนได้เนาะ HTML มีจักรวาลสันขอตอบว่ามีห้าตัวอย่างคำาตอบชี่หนึ่งห้าคำตอบที่ซ่องสี่คำตอบที่ซ้ำซตัวอย่างเนาะแล้วเขาก็มาเลือกคำตอบสิบเนาะในที่นี้ขา้าพเ้าจะเลือกห้าเนาะก็คือมันฮอดวสดุห้าแล้วมันมีห้าวัาสดเนาะเขาก็เลือกปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นการสร้างคำท่าถ้าเขาต้องการที่จะสร้าง ขอไม่เอากด New Question อีกเนาะแบบนี้นะเนาะหรือว่าอยากเปลี่ยนชนิดของการตั้งคำถามก็เลือกได้เนาะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่แบบคำตอบสั้นๆแบบยังก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เฮาสะดวกเนาะหรือเขาจะเลือกในแบบทึกพิททึกพิทตลอดก็ได้คือการเนานะอันนี้ก็แล้วแต่บัดนี้เฮาแล้วนะเลยเนาะแล้วแล้วเขาสามารถที่ว่ากดพรีวิวเบิ้งก็ได้เนาะแต่อย่างข้าพเจ้าจะลองพรีวิวเบิง้ง ในลักษณะที่ว่านักเรียนจะเข้าไปตอบเขาจะเป็นเอาได้เนาะอันนี้เขาลองพิวิวางก่อนเขาสังเกตนี่มันจะขึ้นว่า html เนาะในกดก้าวิชาสรางเว็บที่หนึ่งเนาะคอี่หน่งก็คือ html แมนวาษาโป,ปรแกรมนมิงบอสเขาก็ลองตอบผิดสิเราก็กดคอม่นอันนี้ความท้าที่ส่องก็คือ html มีจฉาพันธมีห้ามี่เขาก็สมารถตอบได้เนาะเราก,กด อันนี้เนาะในที่นี้ข้าพเจ้าจะลองออกจากนาเอ็กซิจากนาตัวนี้ก่อนเนาะถ้าว่าเราได้คํท่ามอันนี้เนาะคือข้าพเจ้าได้มีซ่องคํทถามแล้วกะ็เป็นรายละเอียดของการกดกาวเขาเนาะ้าว่าพอใจตามนี้แล้วเขาก,ก็กดคําว่ามอบไม้อยู่ด้านเทิงเนาะกดปึ๊บแล้วเราจะส่งให้นักเรียนในคอมพิวเตอร์ธุรคิดเนี่ยเนาะ ในที่นี้เอากับกำหนดวันที่เนาะตัวอย่างข้าพเจ้าจะให้ตอบแต่วันที่นี้วันที่เดียวเนะเวลาในเฮาส smart กำหนดว่าจะให้เขาบ่ให้เกินจักโมงเนาะของวันนี้ตัวอย่างในที่นี้บ่ให้เกิน12โมงเด้อเนาะหรือว่า11โมงหสเก้านาทีเนาะก็คือกำหนดเฉพาะวันนี้เนาะบ่ให้เกินวันนี้แล้วมันเก็จะจบการกดกาตัวนี้เนาะ เวลาเขาเข้าในมืออื่นมันก็จะบ่ได้ละกฎการตัวนี้ก็คือกำหนดมือมัอนนี้แล้วเวลาของการ work ahn, เฮ็ดเบียกบ้านเขากำหนดจักนาที่เนาะในที่นี้มันเป็น60นาทีข้าพเจ้าอาจจะเปลี่ยนเป็น5นาทีเนาะเนื่องจากคำท่ามเขามีแต่สองข้อกับเปลี่ยนได้เนาะแล้วมันจะมีแดนลุ่มนเนาะเป็นตัวเลือกเขาสามารถกดแลนดอนเลยเนาะแลนดอนไมแดนนไมสควเ o เนาะแลนดอนไมกับไม้ควมว่า คอหนึ่งกับคอซ้องเมื่อกี้เทวมีเนาะคอหนึ่งของนักเียนผู้หนึ่งอาจจะเป็นคอซ้องก็ได้เนาะแล้วผู้ที่ซองอาจจะเป็นคอหนึ่งแบบมันสลับมั่วเลยเนาะสมมติเทามีคำท่ามอยู่สิบคำท่ามคำค่านักเียนผู้ที่หนึ่งข้อที่สิบอาจจะกลายเป็นข้อที่หนึ่งของนักเียนผู้ที่หนึ่งเนาะแล้วข้อที่เก้าอาจจะเป็นข้อที่หนึ่งของผู้ที่ซ้องอะไรมันจะเป็นการแรนดอนอย่างไปเรื่อยๆเนาะนักเียนแต่ละคนนั่งหม้อกันเงยสิ มันก็จะเบิ่งกันยากเนาะเพราะเนื่องจากว่ามันสลับเนาะผู้หนึ่งคอหนึ่งเป็นคำถามหนึ่งอีกผู้หนึ่งคอที่หนึ่งของอีกผู้หนึ่งก็จะเป็นคำถามแบบไม่เนาะบดน,นี้เราได้กำหนดเรียบร้อยแล้วเราก็ลองมอบไมายงานเลยเนาะกดที่ว่ามอบไมายงานเวียกตัวนี้หรือว่าบทเส้นตัวนี้ก็จะส่งไปหาหนักเรียนไปเทียมห้อยเนาะสังเกตอันนี้มันจแจ้งเตือนเนาะอยู่ใน แอป,ปจำลองของข้าพเจ้าเนาะมันแจ้งเตือนก็คือใายคือกับเวลาเฮาโพ์นี่ปุ๊บอยู่ในโทรศัพท์ของนักเรียนมันก็แจ้งเตือนแบบนี้เนาะบันนี้เฮาลองกลับไปเบิ่งทีนักเรียนเอ,อนเนาะเขาไปในห้องปุ๊บมันจะมีคําว่า up coming ซองเนาะก็คือมีมีทังเวียกบ้านแล้วก็มีกวดก้าเนาะสมมตินักเรียนเข้าไปที่กวดก้าวิชาเวบหนึ่งเนะาะเขาปุ๊บ มันจะมีระบุว่าซื้ออาจารย์ตางเนาะแล้วก็บอกให้ใกล้มือนี้บอกให้ใกล้บันที่เก้าเนาะแบบนี้ตัวอย่างนังเฮียนที่ว่าจะเข้าไปเส้นเขากดคําว่า t ท x t คลิกตัวนี้เนาะกดปุ๊บมันก็จะให้ตอบเนาะ HTML แมนภาษาโปรแกรมมิ่งหรือบอถาวัดลังเฮียนตอบทึกแล้วก็กด next เนาะด้านเทิง บันนี้เทศที่เอามีจักเวอร์ันนักเรียนตอบ5ปุ๊บแล้วกดเน็กนักเรียนก็จะกดคำว,ว่า finish ปร๊บมันจะท่ามาให้ submit บอยืนยันยืนยันเนี่ยนักเรียนก็สามารถเบิ่งเนาะว่าตัวเองตอบผิดหรือถูกเบิ่งคะแนนได้เนาะมันจะเห็นว่าอ้อขอหนึ่งตอบผิดเนาะขอสองตอบถูก ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าบบให้นักเรียนเห็นแบบนี้ก็ได้เนาะตั้งค่าบอให้นักเรียนสามารถเบิ่งได้ก็ได้อันนี้แล้วแต่เราเป็นอาจารย์เราจะกำหนดได้เเนาะบัดน,นี้เรามาเบิ่งในชนะที่เราเป็นคู่ซอนเนาะมาเบิง่งมาเบิ่งอยู่ในบทเส้นเรามีจักคนแล้วเขาในนี้มันโซ่แบบนี้เนาะเราสังเกตอยู่ในบทเส้นเนี่ยมันขึ้นว่าท่งแล้วหนึ่งชิ้นเนาะก็คือนักเรียนผู้หนึ่งหละ ที่ว่าได้กดกาแล้วเนาะท้านักเรียนมีสิบมีสักคนถ้ากดกาห้าหกคนเหมือนโซ่ห้ากคนแบบนี้เนาะอันนี้ในชนะมีแต่ผู้เดียวที่ว่าแซงเนาะก็คือตอบทึกหนึ่งตอบพิดหนึ่งเนาะได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะอันนี้แล้วฮาสมาดเบิ้งเนาะว่านักเรียนผู้ใดตัวอย่างนาง ้าวานักเรียนมีสิบสาวคนมันก็โซยนี่เนาะในที่นี่มันมีแต่ผู้เดียวนะมองก็เช่นเลยว่านางกระต่ายนี่ตอบได้แต่คะแนนเดียวเนาะมันมีซองข้อแต่ว่าตอบได้แต่ข้อเดียวอันนี้ก็จะเป็นในานามของเขาเป็นอาจารย์เนาะเป็นครูมาแจ้งเตือนประมาณนี้มาฮอดน,นี้ครับอาจารย์กูจะมาจบเพียงเท่านี้เนาะกับการสร้างคำท่ามเรือสร้างบทเซลงให้แก่นักเรียนเนาะอยู่ในห้องเรียนแอดโมโดเนาะ จากติดดามในภาพต,ต่อไปเนาะ